วิธีการขับรถลงบันไดบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงคือหนึ่งในวิธีการที่ขบวนการโจรกรรมรถเลือกใช้เพราะใช้เวลาไม่นานก่อนจะนำข้ามออกไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
ยังมีรถมาสองคันไปเอาเป็นว่า
นี่เป็นคลิปวิดีโอที่เผยให้เห็นถึงวิธีการของกลุ่มขบวนการโจรกรรมรถข้ามชาติเมื่อประมาณเดือนกันยายนปีที่แล้ว เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่เจ้าหน้าที่สถานีเรือมุกดาหารได้นำมาเผยแพร่ให้กับตำรวจศูนย์ปราบปรามการโจรกรรมรถตำรวจภูธรภาค 4 และสมาคมธุรกิจเช่าซื้อไทยเพื่อร่วมแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างภาครัฐและเอกชนในการป้องปรามการโจรกรรมรถ
ก็จะต้องโดนมาตรการที่เข้มข้นมากกว่านี้อันนั้นนี่คือมาตรการที่เราอยู่ด้วยกันได้ด้วยการช่วยกันมารดน้ำมะนาวผมเนี่ยให้มันอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
และนับตั้งแต่วันนั้นผ่านมากว่า 6 เดือนจุดนี้ยังไม่พบการกระทำผิดซ้ำ โดยมีต้นมะนาว2ต้นที่กำลังเติบโตนับเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่าทั้งเจ้าหน้าที่และชาวบ้านจะร่วมกันป้องปรามการกระทำผิดในชุมชน การลงพื้นที่ของสมาคมธุรกิจเช่าซื้อไทยร่วมกับตำรวจภูธรภาค 4 ไม่เพียงเป็นการมาขอความร่วมมือจากภาครัฐในหน่วยงานอื่นๆแต่ยังเป็นการลงมาตรวจสอบเส้นทางการโจรกรรมในรูปแบบต่างๆ ซึ่งก็พบว่าการนำรถข้ามแม่น้ำโขงตามช่องทางธรรมชาติยังเป็นเส้นทางหลักในการก่อเหตุ
นี่คือรอยรถที่อยากขึ้นมาเนี่ยรอยและดูรอยหญ้าที่มันเนี่ยยังเขียวๆอยู่เลย เนี่ย
ข้อมูลจากสมาคมธุรกิจเช่าซื้อไทยยังเปิดเผยอีกว่า
ถ้าหญ้าน่าจะตายภายใน แค่ 3-4 วันน่าจะ
แต่ละปียอดสินเชื่อในการเช่าซื้อรถไม่น้อยกว่า 2.4 ล้านล้านบาทหรือประมาณ 6 ล้านคัน โดยในจำนวนนี้พบว่ารถหายจากระบบประมาณ 200,000 คัน สามารถนำรถกลับคืนได้เพียง10%เท่านั้น ส่วนที่ยังไม่พบคาดว่าถูกนำไปชำแหละจำนำและถูกโจรกรรมข้ามชาติ
ก็มีส่วนหนึ่งเป็นการชำแหละ และก็อีกส่วนหนึ่งมีการนำรถออกไป แต่เท่าที่เรารู้ว่าเนี่ยเราก็ประมาณกันว่ามันจะแบ่งออกเป็น3ส่วนส่วนหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นการนำไปจำนำในบ่อน ในบริเวณพื้นที่ต่างๆจำนวนน่าจะประมาณสัก 40-50% อีกส่วนหนึ่งประมาณอีก 25% เป็นการชำแหละรถ อีก 25% น่าจะเป็นการนำรถออกชายแดนเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการร่วมมือกับทาง ไฟแนนซ์หรือสมาชิกของพวกเราเนี่ยในการลงพื้นที่ต่างๆ
แม้จะมีการตรวจยึดรถที่ถูกโจรกรรมบ่อยครั้งแต่ก็พบว่าเจ้าหน้าที่ยังมีอุปสรรคในการนำรถคืนให้กับเจ้าของเนื่องจากมีการทำเป็นขบวนการทั้งดัดแปลงสภาพปลอมแปลงเอกสารและที่สำคัญหากรถหลุดรอดออกไปนอกประเทศก็ยากที่จะติดตามกลับคืนมา
มันมีหลายรูปแบบมากทั้งสวมเอกสารปลอมวิ่ง ทั้งไปสวมหาซื้อรถอุบัติเหตุ สวมซากทะเบียนมาอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นเรื่องธรรมชาติที่เราติดกับประเทศเพื่อนบ้านตามแนวชายแดนนี้เหมือน demand supply น้ำอยู่บนที่สูงก็จะไหลไปน้ำที่ต่ำฝั่งนู้นเขาก็ต้องการรถที่ อาจจะมีวิธีการ ไปเอาไปสวมซากฝั่งนู้นหรือไปจดทะเบียนได้ยังไงไม่รู้ก็เป็นเรื่องเราต้องประสานความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับ ผมก็เคยไปประชุมร่วมกับลาวนี่หลายครั้ง ขอความร่วมมือเขาให้ความร่วมมือนะครับ มีการตรวจยึดรถไทยที่ข้ามไปไม่ถูกต้องส่งดำเนินคดีก็มีนะ
ล่าสุดตำรวจภูธรภาค 4 ได้ประชุมตำรวจในสังกัด เพิ่มมาตรการในการป้องปรามการโจรกรรมรถข้ามชาติ โดยเฉพาะในพื้นที่ติดแนวชายแดน 5 จังหวัด เลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม และมุกดาหาร พร้อมสั่งการพื้นที่ชั้นในสืบสวนและแกะรอยเส้นทางการโจรกรรม เพื่อสกัดกั้นการกระทำผิดให้ได้มากที่สุด
ตรงนี้ยังจับไม่ได้ครับไล่ไม่ทันเขาตลอด
กัญญารัตน์ ลิ้มอำนวยลาภ ThaiPBS รายงาน